แล้วก็ข้าวก็บ่มีกิน
เฮ็ดนาก็ได้มันก็ได้จักสอบกับเขานะ
ได้ข่าวจักสอบ
มันสิได้หยังนะเขาไม่เฮ็ด
บ่ได้จักสอบกับเขานะ
แล้วเขาสองถอบปีเนี่ย
ช่องบอกเขาว่าสี่
สอง
<laughs>
ฟังนะ
ได้ข้าวสองสอบ
ก็บ่ไทยพูดเอาเฮาว่า
จองสอบเพราะว่าเขากับว่าได้กว่า
หน้าบ่หน้าเช้า
เออ
คือ
มันจะได้กินหยังเนาะเออ
หยัง คือ
โอ้ยสองสอบมันสิเฮิงปานใดเดะกินก็ดาย
เดือนเดียวก็หมดเลยเนาะ
หมด
ครับผมได้ มาเด้อมาเด้อ
สบายดีเด้อพี่น้อง เปิดภาพมาก็
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สุคนสุหมองสุบอลบ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศก็ดีพี่น้องเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โดยพี่น้องมามาดาวมา มื้อนี้ก็เดินทางมาบ้าน
มา ไปเดินย่างเลย ใครอัดให้
ใหม่น้องหวาบ่บ่ดาว
วันใหม่พี่น้องเอ้ย
โดย
มาก็ ถือโอกาส สิว่าจั่งใดพี่น้องเห็นแบบ อดบ่ได้หั้นนะ
โดยพอดีอัน
ลิตน
มาเห็นแหละสภาพแล้ว อดลิตนบ่ได้พี่น้องเนาะแม่บ่าวดาวเพิ่น
แม่น
เว้าให้ฟังเนาะเพิ่นก็ เป็นครอบครัวหนึ่งแหละพี่น้องเอ้ยที่ว่า
ทุกข์ยากเนาะ
โดยทุกข์ยาก สาหัสพอสมควรฟัง แม่เฒ่าบ่าวดาวเว้านี่ก็เนาะเพิ่นเล่าให้ฟังนี่ก็ได้
แม่น จะได้ก็ฝากผู้ใหญ่ใจดีเด้อ
ข้าวกินก็อึดว่าซั่นนะ
เบิ่ง แม่น
นาก็บ่มีบ่บ่าวดาว
ดินก็อาศัยดินคนอื่นอยู่นี่แหละ
โอ้ยดินก็อาศัยดินคนอื่นอยู่ว่าซั่นนะ
จักสิอยู่ฮอดมื้อใดเขาสิไล่ออก
แม่นเขาเจ้าให้ออกแล้วแม่นบ่นี่ โอ
แต่ยังออกบ่ได้
้ โดย เราพันยังย้ายบ่ได้เนาะเป็นได้แหละ
ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
ไปมาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย
นี่แหละเถียงนาเราครับพี่น้อง เรือนเลาบ่แม่นเถียงนาเลาดอกเรือนเลา เรือนครัวเลาก็เบิ่ง
โดยสบายดีไหม
เออสบายดี
สบายดี
เออสบายดี
โดย
นั่นแหละบอนเราอยู่กับเบิ่งแนวนี้แหละเออพี่น้อง
ที่
อืม
เอ้ยเออ
โดย
จะไปนะ
<laughs>
มาอยู่
ลูกชายก็บ่ได้อยู่ดอกนี่แต่แม่นี่แหละอยู่นี่นะ
เพิ่นชื่อแม่ใหญ่หยังแม่
อืม
แม่ยายยม
แม่ใหญ่ยม
อืม
ชื่อลูก
โดย
ชายแล้วแม่ยายยม
แม่ใหญ่ยม
มีลูกชายสองคน
อืม ลูกสองคน
อืม
หนึ่งกับลูกชาย
ลูกชาย
อืม
กับคุณน้องบ่มีลูกมีหญิงดอกลูกผู้
โดย
อืม
คอยผู้เดียวสังบ่
โดย
ลูกชายเลาก็บ่มีครอบครัว
สองคนก็ว่า
บ่มีครอบครัวบ่พ่อดาว
ข้าวก็บ่มีกินจังว่า
แล้วก็ข้าวก็บ่มีกิน
เฮ็ดนาก็ได้มันก็ได้จักสอบกับเขานะ
ได้ข่าวจักสอบ
มันสิได้หยังนะเขาไม่เฮ็ด
บ่ได้จักสอบกับเขานะ
แล้วเขาท้องถอบปีนั้น
ช่องบอกว่าสี่
ท้
<laughs>
ฟังนะ
อง
ได้ข้าวสองสอบ
ก็บ่ไทยขุดเอาฮะว่า
จองจอบภาวะข่าวกับว่าได้กว่า
หน้าบ่หน้าเช้า
เออ
คือหยัง
มันจะได้กินยังเนาะเออ
คือ
โอ้ยสองสอบมันสิเฮิงปานใดเดะกินก็ด
เดือนเดียวก็หมดเลยเนาะ
หมดแต่เฮง
หมดเถิงแหละ
มันก็เขาไม่ให้
อืม
เอาแต่ละท้องสอบก็ไป
เออ
อืม
ซื้อบ่เลย
อืม
โดยโดยโดย
ก็บ่กิน
แม่น
เขามีเงินยังมาซื้อกิน
เอ
อืม
หมดแต่เฮง
อ
ว่าชามสอบ
เออเขาแล้วว่าสี่ได้เพราะว่าได้
โอ้
ได้
โชค
ย
สองศอกหนึ่ง
เว่ากันบักงาน
เออ
คอยถามว่าถาม
ได้บาทพี่น้องเอ้ย
ผู้อ้ายนะ
พี่น้องเอ้ยเขาก็ได้ซองสอบหนึ่งเฮ็ดนานะ
ได้ทอง
เออ
ของบ่มีงัวมีควายยัง
เขาไทยให้แล้วก็ดำธรรมชาตินะเนาะ
เขาไทยให้บ่แม่ใหญ่
ไทยก็บ
เออ่ ดำธรรมชาติดอก
มีไทยเลยบ่มีรถไทย
อื ม
เขาไทยให้เออขุดเอา
ขุดเอา ผู้อ้ายนั่นขุดผู้น้องมันเป็นผู้ดำ
โอ้ยก็เดียวว่าเขาไทย
อืม
ขุดเอาบ่
ขุดเอาหน้าเจ้า
แต่สุดท้ายแล้วขุดเอาเด้พี่น้องเอ้ย
หน้าอันนี้ลูกกูมึงขายหมดแล้วเขาบังมันนี่ แนวกินแนวจับแล้ว
เออ ดินที่อยู่นี่ก็แต่กี้ก็เป็นดินเจ้าเอง
แม่หมดแล้วนี่
บัดนี้บ่มีแล้วก็
ฮอดโน้นคุณ
แต่
ขายเออ
ขายหมด
ว่าตอนนี้น่ะบ่แม่นแล้วตอนนี้
บ่มีเงินอันบ่มีอัน
ตะกี้ก็อยู่ไง
อยู่ใน
ข้าว
อันนี้ก็อยู่
พู้น
เด้บ่มีข้าว
ง่ายก็อยู่พุ่น
เขา
บ้านใต้พุ่น
กินแล้วก็ขายบ่ได้
เขาให้ย้ายไปแล้วว่าซั้น
เปลี่ยนกันมาเป็นบ้านอยู่พุ่นมันจะชื่อ แค่หนึ่งชื่อจะมาเปลี่ยนนา ป่าไง เขาขายให้ก็บ่ได้ฉันบอก
อืม
อ่า
เขาสิให้ไปอยู่
นาพวกนี้ขายเขายังได้กว่าเอาเพชร
แม่นแม่น
ขายกระป๋องกระเป๊กอยู่หุ่นนะ
อ่า จากเฮาบ่เห็นเลยเว้า
มันมากินปะ
บ่แม่ใหญ่
เออ
อยู่หมองอยู่ในกระดินเขาเจ้าบ่
แม่นแล้ว
โดยโดยโดย
ดินเขาเจ้าอันนี้ก็บ่แม่นดินลาวได้นี่ก็
เออ
เนาะเราก็ได้ย้ายออกอีกนี่นะ
เขาให้ย้ายแล้วบ่เนี่ย
สิง่ายง่ายไปอยู่หุ่นแล้ว
ย้ายแล้วสิย้ายแล้วก็
แฮ่งก็ไปไกลแล้วบาดนี้
เขาขายเหมือนแม่ไม่อะไรมัน
แต่เก่ายังว่าอยู่ใกล้กันกับญาติพี่น้องเนาะเที่ยวส่งเที่ยวยื่นมีหยังก็
ค่อยนะ มันมีข้าวกินเคยผัวตาย
บัดนี้แฮงแล้วไปหน้า
บาด
แล้วก็
เลยเออ
แฮ่งก็ไกล
ขาย
ว่าพื้นแห้งก็ไกลหน้าอะไรมันแห้งสิได้ส่งให้กิน
บาดนี้
อยู่พุ่นแล้วอยู่ลุมพุ่น
บ่ผู้อยู่ไกล อ่า
ที่มาเพื่อนอยู่
แต่เก่านะมีแต่ เจ้านี่บ่ส่งให้แม่ใหญ่
ส่งกับนั่นแหละเฮือนอ้ายนั่นแหละ
อืม
อ๋อ
พอได้ให้เราได้กินเด้
อืม
โดย
เฮือนอ้ายหลังนั่นแหละ
แม่ไม่ได้ยินเขาชื่อ
เออ ส่งแนว
เขาเห็นเพื่อน
อืม
กินให้เรากินนะว่าบ่มีแนวกิน
ผู้มีเงินนะ นี่ก็ไปซื้อกินเขามา
เออ หามาได้แหละเออรับจ้างทำงานได้
ก็ไปเฮ็ดทำเฮ็ดก็ทำบ่เฮ็ดแกเขาคุดเอา
อืม
เฮ็ดนาก็ขุดเอา
ได้ให้ป้า
นึกว่าเขาไทยให้แล้วก็
พี่น้องเอ้ย
นะ
ดับ
แม่น
ไทย
งานก็ขุด
ยัง
เห็นเลาไปเว้าว่าโอ๊ยดำนาสิยากหยังว่า
เองบัดนี้นะ
มันไทย
ซั้นลูกชายเลาก็
เอ
บ่ได้มันลง
แล้วบัดขุดเอา
อ
ขุดเอาพี่น้องเอ้ย
รถก็รถ
โดยโดยโดย
คือว่า
ถ้ารถไทยแห้ง
แม่ใหญ่
แม่ยายเลี้ยวไปเด้
บ่ไป
หลานซื้อนมมาฝาก
เพิ่น บ่นั่นเออลบเอาเออ้
โอ ยสาธุแม่เอ้ย
เออ
นี่แหละพี่น้องฝากผู้ใหญ่ใจดีก็
โดยโดยโดย
อืม
ผู้ใดอันนั้นก็
โดยสาธุ
ฝากเป็น
ให้
แต่
โชคให้มาน
อันแหละพี่น้อง
ยัง
บ่
ให้
ให้เฮงๆรวยๆ
เบิ่งเคส
เลยเนาะ
เห็นแล้วเป็นตา
นี้พี่น้อง
ไป
อีตุนพี่น้องเอ้ย
อืม
อายุเท่าใดแหละ
ไปบ่ได้คุมือลอยบ่
อายุอายุ
อายุเท่าไรแล้วแม่
ฮะ
อายุจักปี
อายุเจ้า
อายุคอยบ่จื้อ
แต่เจ้าว่าหาว่า70ปลายบ่แม่นบ่
โอ้ยเฮายันแปดเลยแล้ว
โอ้กายแล้ว
เนาะ
โดย
ขั้นนี้นะ
ยันแปดเลยแล้ว
8 อัปขึ้นแล้ว
โดยแปดบวกไปแล้ว
เออ
มันเฮิงแล้ว
มันหึงเลยเราว่าแม่นแหละว่าหันเราว่า70แต่ว่า70บ่เฒ่า
อ๋อ โดยโดย
ไปใช้ที่ไหนผู้มือเฮ็ดหยังก็บ่ได้ยังไปน้ำมือก็
นี่ล่ะบ่ 7 80 พุ่นเลยเนาะ
อืม
ได้นี่ อยู่กันในเฮือนนี่แหละ
เราบ่ได้ไปทางใดแต่เราอยู่แต่ในนี่แหละ
แต่ละมื้อน่ะกินหยังอยู่
บ่ได้ไป
คันมาบืนขึ้นไปหาเฮา
หยัง
บุญชิงก็บ่ได้ไปบ่ได้ลงไปก็
เห็นบ่ บืนขึ้นไปก็เซาเมื่อยนำทางน่ะเนาะเพื่อสิฮอดเฮือน
โดย
ไปย่างไปเฮือน ลูกหลานก็เช่าไป
เจ้า
ก็บ่ซื้อใหม่
ยังเห็นหุ่
เหยียบ
เมื่อย
งอยู่
ยาคองยาเช็ด
คลานไป
ยังเห็นหุ่งอยู่ซะ
นึงก็ล้มคู่มือ
ตาน่ะยังแจ้งอยู่
เห็นอยู่เราว่าเห็นก็พอมัวๆแหละเนาะเห็นก็
เห็นไก่อยู่ว่าไม่ไง เดี๋ยวเห็นอยู่บ่ซ้ำรักหัวซ้ำมันเห็นเดี๋ยวเห็นอยู่บ่
เห็นอยู่หรือบ่สำหรับขัวนี่เห็นอยู่บ่สำหรับขัวนี่
หู หูเพิ่นก็บ่อยากดี
หูก็บ่จักดี
แล้วหัวเห็นอยู่
เห็นอยู่
ก็เว้นนะก็คือนะมือตาย
แต่ว่าหูเราไปแล้ว
หูเราบ่อยาก
ไปแล้ว
หูเราบ่อยากได้ยินแล้ว
ได้ยินปานใดดอกพี่น้องเอ้ย
ก็เว้นก็คอยไปอยู่ไป
บ่แม่ใหญ่ มีไฟอยู่บ่นี่
บ่มี
บ่มีไฟฟ้า
ไต่โคม
ใต้โคม
อ๋อโดย
<laughs> บ่มีไผอีหยังได้เตียงเราไผก็บ่มี
พี่น้องเอ้ย ว่า เคสสองละล้านเอ้ยอันแม่ใหญ่กับสองหลานสองคนบ้านเฮาน่ะบ้านเฮาปากน่ะว่านัก
ไปก็บ่มี อันนี้จ้าหู ก็นัว
พนักเนาะ
เว้าช้ำหนึ่งบ่อย่าง
เคสนี่แฮงนัก
บ่ดีแฮงบ่มีฮอดไผฮอดพื้นสิใต้อัน
นี้
อ๋อโดยโดยโดย
นี้ล่ะ
โอ้
ไปพื้นก็บ่
โอ้ไก่เพิ่นแหละเนาะสะบ่ง
ใจใจโคมมันได้ใจนะ
ไตโคมบ่ยังก็ขึ้นมาเลย
คันได้โซลาร์เซลล์จักอันก็
ใครแบกเขาให้เขาว่ามันบ่มี
สิไคเนาะ
บ่เห็นหุ่งเลยเนาะกินข้าวก็
เงิน
เอ้ยโดยโดย
คันบ่ไต่อะนะ คันบ่มีไฟฟ้า
ต้องกินข้าวแต่เว้นเลยเนาะ
คืออะไรแหละทำมาเกิดลำบากก็ยังตายหมดเลย
อืม
โอ
แต่ว่าอยาก้ให้มาจะว่าไปจะหึงไปที่จ่าย
ว้าอย่าเว้าแน่นอนได้แม่ใหญ่เอ้ย
<laughs> ยังอยู่นำลูกนำหลาน
เว้าอีได้
โดย
อยู่ซะก่อนบ่
ข้าวงามก็ไม่นึ่งคู่มือคันนึ่งจะมาแล้ว
หนึ่งเทื่อเดียวแล้ว
อืม
เมื่อเช้ามันไปลุกแล้ว
เลยบ่
โดย
นอน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มันปวดแอวข้างเดียวแข้งขาย่างไปก็ไม่ได้แหละ
ไฟก็บ่มีข้าวก็บ่มี
โดยโดยโดย ไฟก็บ่มีเนาะ
<laughs> ได้ไปเบิ่งโลดทางผู้ทางครัวแล้วน่ะ
เบิ่งเด้อแม่ใหญ่ขออนุญาตบุกเฮือนก่อนเด้อแม่ใหญ่เด้อ
ไป ก็ไปนั่นแล้วก็
เอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ยเบาดาวพาเลาะเบิ่งซะก่อนเพิ่นว่า
แนวสากโคม
ในสากคมบ่นั่นน่ะ
มึงดูดิ
<laughs> มาลองต้องแต่ง
โตลองตรงเต่ง
อ้าว
ไก่เล่าบุกเพื่อนเราบอกไก่เพื่อนบอก
สากท่านบ่นี่นะเอ้ยพี่น้องเอ้ย
เรือนมีคนอยู่ให้ ต้มยางไว้
ว่าเคสอยู่บ้านปังนัก
เจ้านะ
เคสนี่แห้งบวกขึ้นอีกพี่น้องเอ้ย พี่น้อง
นักก็แม่นบัดดินลาวผัดบ่เราอยู่ผัดบ่แม่นดินลาว
บนอยู่กับบ่แม่นดินลาวอีก
คันย้ายม้างลงไปในหมุ่นเบิดอีกได้นี่นะไม้มันเบิดคุณภาพนะ
มันดอกแล้วเนาะ
ไม้เบิดคุณภาพ
โอ้ย
เดี๋ยวเบิ่ง
มา
จักสิว่าจั่งใด
จักสิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยว่าบ่ถูกเลย
พาแอมนั่นแหละ เขาให้เราอยู่มานี่เป็น10
บ่มา
ปีแล้วนะ
อยู่ในนี่นะ
เออเขาให้เวลาอยู่
เอ
เขาอยากให้ออกแต่เฮิงแล้วแต่ว่าแล้วก็จะปุ๊บเนาะเพื่อสิออกได้ง่ายๆเคยอยู่เคยเซา
อ แม่นนั่นแหละ
มันเคยคุย
เจ้าของที่เขาเจ้าก็ไล่หนีอยู่พี่น้องเอ้ย หากเรายังบ่ทันมีบ่อนไปบ่ว่าดาวเดี๋ยวนี้นะ
เราว่าอยู่ใต้อยู่ป่าพู้นก็ใกล้พี่น้องแหล้ว
เออ
จักสิไปส่งยื่นได้แล้วบาดนี้
พุ่นแล้วอยู่ป่าพุ่นแหล้ว
เบิ่งพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตขึ้นเฮือนก็เด้อแม่ใหญ่เอ้ย
แต่จะทายเบิ่งโลด
ขึ้นซองมือครัวก่อน
ขึ้นไปเบิ่งโลดครัวแล้ว
คุณพายแล้ว
กินข้าวกินน้ำก็ยังเด้เนาะ
บ่มีหยังดอกบ่มีตั้งแต่หก
นี่หก
เออ
เพื่อน
พี่น้องเอ้ย
บ่อนอยู่บ่ <laughs> บ่อนเราอยู่
มันมีบนอยู่เอง
มันอยู่บนเสาเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย
อยู่บ่อนเจ้าแล้ว
ยามฝนยามหยังก็บ่เว้าเนาะ
มาล้มกับคน อยู่ไว้ผู้เดียว ต้องคือกับลูกนี้ไปหันไปนี่ก็อยู่ผู้เดียว นอน
ผักกั้งเพิ่นอันนี้
อยู่จะเขามันจะอยู่ว่าผู้อื่นมันอยู่เยอะไป ถ้าเขาไป
มันก็ได้พี่น้องเอ้ยขออนุญาต ส่องมือในเฮือนก่อน
เราขายหลายปี
มุ้งบนอยู่บนนอนอันนี้พี่น้องเอ้ย
เราอยู่
โอ้พี่น้องเนาะ มาเห็นแล้วก็ ตาลิโตนพี่น้องเอ้ยปวกก็ขึ้นโอ้ย ความว่าปวกบ่ขึ้นเนาะ
ย้ายจังหวะ
พุ่นพี่น้องเอ้ย
หน้าแล้วนะพูดได้โทษโน่นผาย ทางคุณแล้วผู้
เพิ่น
ฮอดข้าง
เดียวเห็นทาง
แม่นหมดเลย
เออมูลแล้วนะบ่ได้แม่นที่อันหนอน
แสดงว่ามูลละลาย
มันบ่มีนี่แหละขาย
ขาย
ตอดได้ขายเทื่อละตอดละตอด
ไปพี่น้องลงไป
ว่านะ นั่นเนาะตอด
โอ้ไปล้มน้ำเพิ่น เห็นแล้วก็ได้
ตอดนี่เล่น
นี่ก็มีเขาอยู่ที่ได้แล้ว
ตาลิตูนพี่น้องเอ
มันบ่มีก็ขายไปซื้อหมดเขาหมดเขาหมด
้ย
บ่มีหยังดอก
บ่ได้ได้หยังแล้วบัด
บ่มีแนวหาจัก
โอ้อันนั้นสิเป็นข้างผู้เพิ่นพี่น้องเนาะ
งัวควายก็บ่มีน้ำหมูเด้ งัวก็บ่มีพ่อโตควายก็บ่มีพ่อโต
งัว งัวก็บ่มีบ่แม่ใหญ่
บ่มีแหละเรามีแต่ไก่แล้วนั่นแหละในตลาด
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไก่ลาวแหละแซวๆมีแต่ไก่นะ
<laughs> มีแต่เรือแต่ไก่นั่นแหละงัวควายก็บ่มี
โดย ปวก
เอ๊ะได้บ่คัน
ปวกก็ขึ้นเนาะแม่ใหญ่
โอ้ย ไม่นะเวิร์ดคุณภาพแล้วไม่
ปวกขึ้นฟ้าแล้วนี่เบิ่งแน่
พวกคุณพาคุณ
เบิ่งนี่น่ะมันนี่หมดแล้วนี่น่ะฟ้าแล้วนะ
โดยโดยพี่น้องเอ้ย
เรือก็มั่งก็หมด
บ่ได้อันนั้นดอก
ทั้งยังบ่ทันได้
บ่ได้แอมดอก
ม้างลงนี่ก็
มั่งที่ง่ายที่นี่ง่าย
ม้างก็แม่นมุ่นหมดแล้วแหละ
มุ่นเบิดแหละ
ลงอยู่พุ่น
อ่ะ
เขาให้หนียิงเขา
เขาให้หนี้แหละ
ไปทางมาอยู่
อดเอาบ่มันบ่ทันได้อันนั้น
ไปบ่มีแล้ว
ลูกชายเพิ่นยังทำงานก็บ่ได้เงิน
ทางในท้องเลยก็ขาย
คันสิย้ายลงผัดซ้ำว่า
บ่มีเงิน
ตะกี้
ม้างถิ่
ดอก
ก็ไม่ขายหรอก
มซื่อ
จำมั่งถิ่มเนาะ
ยังมาอยู่
ๆซ้ำม้างถิ่มแล้วมัน
ไม่ได้ไปขายลำบากเลย
สิบ่ได้อิหยังบ่
บ่ได้อีสังเด้
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
มาเลยก็ เขาก็ไม่ก็คิดหมดแหละ
เออ
เอาอยู่เขาไม่คมให้จูบเอา
ได้ลูกบ่แม่ใหญ่ลูกเพิ่นน่ะไปเฮ็ดงานบ่เดี๋ยวนี้
อยู่
ไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดอันมันนำเขาแล้วไปกนมันนำเขา
เอ อ ไปรับจ้างคนมัน
แม่น
พอแต่ได้กินนั่นแหละ
พอได้ซื้อข้าวสู่แม่กินเนาะ
มันยังปลูกบ่ได้
แม่นแหละ
เอ
ไปกน
บน
้ยพี่น้องเอ้ย
มันนำหมู่แล้วเขาจ้างแล้วก็ไป
มันดินนั่นก็
โดยโดยโดย
แต่ละมื้อน่ะเด้
มัน ยังบ่แล้วมันยาว
เออ
จากมันก็มาให้
ลูก
นั่นก็สิบ่มีเงินซื้อข้าวกินหั้นติ <laughs> คันบ่อันไปอันนั้น
โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ ลูกชายเพิ่นน่ะไปรับจ้างขุดมันพานมันพี่น้องเนาะ
ทำงาน ขุดมันกนมันนำหมู่
กิน
พอได้เงินมาอ่าน
ซื้อข้าว
สู่แม่ซื้อข้าวสู่แม่กิน
สัตว์ก็แห้งแล้วแล้วสิบ่ได้กินฮอดข้าวพู้นแหล้ว
โดย
<laughs>
ข้าวกินก็ได้สองกระสอบหนึ่งเนาะ
สองกระสอบบ่สองกระสอบเขากับเปลือก
ข้าวเปลือก
ไปสีบ่ได้น้อยเดียวหนึ่ง
บ่แม่นข้าวสารบ่
โอ
แม่นข้าวสาร้บ่จ้ะกระสอบ
ยพี่น้องเอ้ย
จองกระสอบกับเปลือก
โดย หนักหนา หนักสุดพี่น้องเอ้ย
หมดบ้านน่ะมีอันครอบครัวเรานี่แหละหมดบ้าน
ถือว่าครอบครัวเรานี่แหละ
เออ
ที่สุดแล้ว
บ้านเฮาน่ะซุมื้อน่ะยังใครแหน่
กายน่ะเขาเจ้าก็
ยังใครแน่เนาะยังพออยู่พอ
กุ้มอยู่กุ้มกินเบิด
เออก็พออันเนาะบ่มีเงินก็มีข้าวกินก็ยังใครอยู่ได
กินบ่ โดย
อันนี้ข้าวก็บ่มีเงินก็บ่มี นี่ติเนาะมันอุก
เอ
ดินก็ยังสิ้บ่มีอยู่
ยพี่น้องเอ้ย
ดินก็บ่มีอยู่แหละจักสิไปอยู่ทางใดบัดนี้บ่
อยู่ไป
เห็นแล้วเป็นตาอีตนพี่น้องเอ้ย
เริ่มทำสบายจ้ะ
นี่ก็หมดข้าวหมดข้าวเนาะ
จะมาเรียกดีจะยิงเขานี่ร้อยใจมันจะแบ่งยิงให้เขา
นะ
จะไม่ค่อย
อืม
เฮา
เอา
แม่น
ไปซื้อนมอันในร้านค้านะอัน
น้ำลูก บ่เอาหัวชา
และแม่ค้าเพิ่นเลยถามเนาะเจ้าสิซื้อไปเฮ็ดหยังเฮาว่าเฮาสิไปซื้อให้
กินตัวเองก็แน่
แม่ใหญ่ผู้อยู่เพิ่นอยู่กลางทุ่งนั้นว่า
แม่น
แพงบ่มีอห้ย่าง
เอ ยเพิ่นว่า บางเทื่อก็ลูกชายเราก็มาซื้อให้เทื่อละกล่องเพิ่นว่า
<laughs>
ได้เงินแบบว่าเพิ่น
มันบ่มีเงินหลายเด้ก็ซื้อให้เทื่อละกล่องนั่นแหละ
โดย
แล้วกี้ก็บ้านก็ไม่อยู่นี่พูด
เนาะ เออเทื่อละกล่องสองกล่องเท่านั้นแหละ
ทางเหนือ
โดย
บ่ได้เป็นแพ็กแล้ว
พุ่น
เป็นแพ็คนำ
บ้านก็ได้เขามาเอาผัวอยู่นี่
บ่ได้ เพราะว่าไปรับจ้างมาพอจักอยากซื้อข้าวอยากซื้อน้ำสู่แม่กินเพิ่นก็ได้เนาะ
เทื่อเราอยากเราหิวแล้วเราก็เมื่อย
มันก็เลยผัวผู้ชาย
เออ
เด้ ขาดสารอาหารบ่ได้กินอิหยังลางมื้อน่ะก็
น้ำ
โดย
เจ้าเบิ่งเราจนแบบ
เบิ่งในโตแล้วนะ
จนผอมจนนั้น
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเฮาขออนุญาตเข้ามาเบิ่งใกล้ๆก่อนพี่น้องเอ้ย
เออ เบิ่งใกล้โลด
อื
เราผอมแฮงเราบ่ได้ค่อยได้กินข้าวลางเทื่อเราก็นอนโลดได้เราบ่ได้กินข้าวแลง
ม บ่ได้กินข้าวแลง
ข้าวก็บ่ค่อยได้กินนะเบิ่งเรานะแบบ
แม่น เราบ่มีแนวกินเลยเราก็บ่ได้กินข้าวแล้วก็เราก็นอนมื้ออื่นเช้า
บ่มีแนวกินแล้วก็
ปา
เพื่อสิได้กินข้าวเฮานี่
ติโต
เถื่อก็กินข้าว
โอ๊ยมันอยู่บ่ได้เด้อคันบ่ได้กิน
อยู่บ่ได้อยู่บ่ได้
เถื่อก็บ่
ข้าว
คันบ่ได้กินข้าวนะ
กินแล้ว
นั่นแหละจะว่าคันบ่ได้กินข้าวเฮาอยู่บ่ได้ตายก่อนโลดแหละเฮาซะ
โอ
บ่ยาก้
เออ
ยพี่น้องเอ้ย
อันนี้เพราะว่านอนเพื่อสิฮอดมื้อเช้า คอขอดอยู่เลยเนาะรอเฮาก็ได้
โดย
เมื่อยแล้วเฮ้ย
นอน
จังแล้วจังว่าจ่อยแฮงน่ะมันเมื่อยบ่ได้ค่อยได้กินอีหยัง
กินฮอดมาเช้าช่วย หักมาแล้วมันก็เองหนึ่ง
อื ม
แต่เฮาเนาะคันบ่ได้กินแลก็ยังเมื่อยเขา
ไม่เช้ามันลูกหนึ่ง
แม่นแม่ใหญ่เมื่อยเมื่อย
มันก็บักเดียวเนี่ยผู้ใหญ่
แต่เฮาก็ได้
ผู้น้อยมันสิเบิ่งหยัง
เออ
อันนี้เราหันแฮงมุงเฒ่าแล้วบัดแฮงบ่ได้กินข้าวแฮงจะเมื่อยกูเฮาแต่เฮาก็
โดย
ผู้แข็งแรงก็ยังเมื่อยเนาะคันว่าบ่ได้กินน่ะ
โดยแม่น
สิไปอดคือลาวแล้วตาย
บ่ได้กินแล้วเสียเถื่อก็ช่วยผู้
<laughs> บ่ได้กินนะ
ป้า
แล้ว
7-8
พี่น้องเอ้ย
เถื่อก็กินแล้ว
โมงหรือ 9โมง10โมงผู้บ่กินข้าวนะ
โดย
แล้วฉันกินเองเลยแม่มันไม่กินแล้วนอน
กินข้าว
มันบ่ยาก
นอน
กินข้าวมื้อละ
เลย
กินข้าว
คาบ
มันจอยเห็นไหน
กินข้าวมื้อละเทื่อเนาะ
กินข้าวบ่นะ
มื้อละเทื่อ
ปะจะกินกับหยังบัดนี้
จักแล้วแต่มันบ่มีก็บ่กิน้มีก็กินไปแน่นอนหั้นเด้เราก็ได้
โอ ยเนาะ โดยโดยโดย
มีแนวกินก็กินบ่มีก็บ่ได้กิน
บ่มีทางเลือกเดะจักสิเฮ็ดแนวใด ของ บ่มีแล้วก็คือบ่มีจักสิไปหาหยัง
ลูกบ่ได้เมีย
บ่ได้เมียพอคนลูก
บ่ได้เมียจักคนบ่ลูกเพิ่นน่ะ
บ่
แม่น
บ่เอาเมีย
อ๋อโดยโดยโดย
บ่ได้เมียจักคน
มันจะผู้ชาย
ลูกชายเบิดสองเนาะ
ถ้าเป็นผู้หญิงก็เราก็สิได้อาศัยอยู่ได้
มันจะบางอย่าง
โดยแม่นอยู่
เออคันแม่นเราได้ลูกผู้หญิงเราก็สิใครแน่นะตักน้ำตักในให้เราได้นึ่งข้าวนึ่งน้ำ
แม่น
น้ำในได้เพิ่นไปเอามาแต่ไสๆนี่แม่
นี่นะนั่นๆๆ
<laughs> ทางโยกเอา
อ๋อ
แต่โยก
สร้างโยกเนาะ
บ่มีใดนะหมู่มีไฟ
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ย
กินเลยน้ำกินเด้
นะหมู่
น้ำกินน้ำกินได้ใช่ไหมใหญ่
น้ำกินน่ะกินอยู่ไส
อยู่กินเขาให้
น้ำกินตาเอามาแต่พูดแล้วเทื่อละตุกว่า
อยู่
ไปหาซื้อเขา
เอ้ยเนาะ
น้ำละตุกนั่นแหละบ่ได้ซื้อหลายดอก จะกลุ่ม
ตะกี้น่ะเป็นที่ของลาวเนาะนี่เนาะ
แม่น
จุดสุด
และ
พูดหอดเดียวไปสุด
เพิ่นขายเทื่อละน้อยบ่แม่ใหญ่
สุดเลงว่ะ
แล้วเพิ่นขายแบ่งขายเทื่อละน้อยละน้อยบ่
เป็นตอนได้ขายเป็นตอนเนาะมันก็หมดแล้วบัดนี้
เอ
ขายอยู่ใช่
อย้อนบ่มีพี่น้องเอ้ย
คันบ่มีพันเนาะคันบ่มีข้าวกินเพิ่นขายอีกแล้วบ่เทื่อละตอน
ผัวเราเสียแล้วเราบ่มีเงินเฮ็ดหยังบุญเฮ็ดหยังนำหั้นเดะ
หมด
โอ
เราก็ต้องได้ขาย
้
ขายแล้วก็
จักปีแล้วเพราะอันผัวเพิ่นเสียนี่แม่ใหญ่ขอโทษเด้อที่เฮาถาม
โอ้ยหลายปีแล้วเนาะเฮาก็บ่จื้อแล้วจักปีแล้วเฮาจำบ่ได้
เออแต่เพิ่นยังหนุ่มเติบผู้บ่
แม่นแหละ แต่เพิ่นอยู่พุ่นได้เฮือนเพิ่นอยู่พุ่น
อ๋อ แต่อยู่แคมป์ทางบ่
แคมทางบ่เรือนเพิ่น
พู้นแหละเฮือนบนเฮือน
เนี่ย
เออ
เสีย
บนนั้น
หม้องเฮือน
ตี
เพื่อน
เออบนเรือนหลังใหญ่นี่
เขาแอบก็บอก
โดยโดยโดย
ตายแต่อยู่พุ่นได้แล้วมาอยู่นี่ก็จักปีจะว่า6-7 ปีหรือ8 ปีแล้วบ่จักมาอยู่นี่
อันใหญ่ลงมาอยู่นี่นะ
แต่ว่าเฮิงแหละเฮิงเติบ
บอกว่ากบ
อ๋
แล้ว
มาภาคมาลางมาจน
อ
เฮาจะลืมแล้วว่าจำบ่ได้
โดยโดย ก็สิขายนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่มี
มันบ่มีแล้วก็ขายเทื่อละนิดละหน่อย
บ่มีแล้วก็ขายขายตอนผัวเราเสียหันเนาะ
บ่กินแล้วก็ขายเล็กเธอหน่อยเนี่ยขาย
ขายเฮ็ดบุญขายตอนผัวเสียพี่น้องเอ้ย
เอาเมียมาทุกเรือนก็ยัง
เฮ็ดบุญน้ำลาวแน่ตอนนั้นน่ะ
เอ
บ่ทันได้ขาย
ก็เนาะ ขายน่ะก็
อเนาะ
บ่มีเงินเลยเฮ็ดได้เพิ่นว่า
บ่ได้บ่มีข้าวกินเนี่ยก็ขายแล้ว
เฮ็ดบุญน้ำลาวผู้เจ้าแล้ว
อ่า
เรียน
มันบ่มีจักสิแนมหาหยัง
งานกินบ้านก็ได้เขา
แม่นบ่มี
ขายไป
เฮ็ดอย่างงามก็แค่เขา
ก็ว่าไปเล่นเนาะ
ก็
มา
มันบ่มี
ว่าไปแล้ว
ก็แม่นนั่นแหละ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เขาเฮ็ดมันงามเด้เจ้านี่นะ
จะกินไปมันบ่มีหุ่น
โดยโดยเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เมื่ออะไรบ่
พามาเบิ่งทางนี้ก่อนแม่ใหญ่
ไปทางนี้บ่ทางซ้านน่ะไป
โดยมาเบิ่งทางซานก่อน
หอบโลด <laughs> ย่างหอบโลด
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
คนมานี่ก็
บ่นี่มีแนวกั้งเนาะทางนี้เนาะเป็นซาน
ปวก ตาเฮือนเราก็ได้
ปวกขึ้นบ่บ่ดาวทางนี้ก็ได้
โอ้ยมันปล่อยมันเบิดคุณภาพบ่แล้ว
เบิดคุณภาพแล้วโอ
ถ้าแม่นเป็นดินลาวยังว่าพุ่นแบบปีมุ้งมาแอมใหม่ก็เดี๋ยวนั้นอันนี้บ่เป็นดินลาว
้ยพี่น้องเอ้ย โดย
มันก็เลย
อันหมากออกใหม่เลยอันแอบใหม่เนาะ
เจ้าของที่ก็ ให้หนีอยู่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใด จักสิไปอยู่ในไสจักสิไปลี้อยู่ไสบาดนี่ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเงินชานบ้านช่องเพิ่นก็ได้ เนาะ
บ่ได้อยู่เมืองอยู่บ้านได้บัดนี้เขาป่า
เดี๋ยวเบิ่งคือยังดีพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางในพุ่น
อันนี้นะว่าบ่ได้ไกล
ปวกเข้าเบิดแล้วว่าซั่นโอ้ยเนาะ
เดี๋ยวเห็นอันนั้นว่าอยู่ป่า ยังก็ไปไกลนะจังหวะ
มาเห็นแล้วก็ลิโตนพี่น้องเอ้ย
ยังก็ไกลไปหน้า อันนี้ซ้ำนี่ยังว่าใกล้บ้านได้อันนี้นะเพราะว่าสิอยู่
ยังว่าใกล้เนาะอยู่นี่เนาะ
วันนี้เพราะว่าสิไปอยู่ป่าอยู่ดงผู้ตายเลย ไปสิไปหอดบัด
จะกินไปอยู่ไปกินอะไรแล้ว
ลูกหลานก็
เพื่อสิไปหอดลูกหลาน
เพื่อสิไปหาเนาะ
มันได้เขากินหมด
มันอยู่ไกลกันละยากได้
แม่นแหละ
แล้ว
และอันเป็นเจ้าเอิ้นเพิ่นนี่แน่ไดนี่
เอิ้นป้า
เขา
ป้า
แม่น
อ๋อโดย ป้าแม่
พี่น้องทั้งงานอันนั้นนะทั้งงาน ไม่ใหญ่ดอก
โดย
เป็นผัวแล้วนั่นแล้วเป็นพี่น้องนะ
โดย
แต่เล่าน่ะมันนั่นบ่แม่นอันนั้นดอกเราก็เป็นคนทั้งคุณและทั้งบ้านยังก็บ้านคำน้อยบ่
เรามาจากบ้านไหนก่อน
บ้านคำน้อยบ่จักบ่บ้านคำ
บ้านคำเนาะ
บ้านคำน้อยบ้านน้องบัว
น้อยบ้าน ทั้งพุ่นได้
ทางน้องหงหุ่นบ้านคอย
ทั้งเหนือพุ่น
ทาง
ก็ได้
บ้านแล้วนะ
น้องหงผู้บ่ น้องหงบ่แม่ใหญ่
บ่เป็นคนอยู่ก็มี
บ้านน้องบ้านยังบ้านคำน้อยบ้านน้องบัวบ่จะว่านะนั่นเด้บ้าน
อ่า
น้องบัวเจียงบ้านเขา
ต่อไปนั่นก็บ้านหง
น้องบัวเชียงป่า
บ้านน้องบัวเจียงบ้าน
เมืองหยังล่ะบ่ดาวบัดนี้
บ่เคยเห็นเด้อบัวคำน้อย
บ้านคำน้อย
เมืองจำพรนี่
ทางไปบ้านน้องหงผูก
แม่
บ้านน้องบัว
จำพรหรือชลบุรี
น้องบัว
ยังบ่ฮู้
เจ้าเมืองชนผู้บ่จัก
จักว่าติดเมืองชลหมดแหล้ว
นั่นแหละบ้าน
คอยมาเอาผัวบ่มีผู้ใดไป
โดย บ้านคำน้อยเนาะ
พ่อมี
แต่
มาอยู่น้ำผัวเนาะอะไรกันแล้วเล่านะ
แม่
โดย
ญาติพี่น้องกัน
มาเอาผัวอยู่ที่อีก
แต่อัน
จะที่นั่นก็
ลุงพรนั่นแหละเราตาย
เอาผัวทหารเลย
แล้วมาอยู่น้ำผัวเนาะแม่ใหญ่
แล้วก็
แม่น
ผัวตายก็ มาอยู่พี่
ผัวตายแล้วได้อยู่น้ำลูกพี่น้องเอ้ยบัดนี้นะ
เอาผัวอยู่พี่
จังว่าได้ลูกน่ะสองคนฮะ
อยู่พุ่นนั่น
ลูกพอลูกผู้ชายเนาะ
พอตายไปเลยบ้าน
ก็ใครอยู่เพิ่นยังอัน หาทำการทำงานมาเลี้ยงแม่นะมาเอาหา
บ่มีผู้ใดเลย
ซื้อข้าวซื้อน้ำมาสู่แม่กินนะ
ก็ได้ประทังกิน
โดยยังใครอยู่พอได้ซื้อข้าวประทังชีวิตไปแต่ละมื้อนะ
เดียว กับผู้เดียวนั่นแหละผู้หนึ่งน่ะบ่ได้ย้อนดอก
มี ลูกชายใหญ่เล่าแล้วผู้เลี้ยงผู้เลี้ยงเรา
ลูกชายใหญ่เนาะ โดยลูกชายน้อยก็ตามภาษาวัยรุ่นเนาะ
ตามไปตามประเทศ
โดยตามภาษาวัยรุ่นเพิ่น
ได้กินก็กินบ่ได้กินก็ เนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไปตามนั้นแหละ ตาม เคกันนั่นแหละกันว่าแหละ
ยังได้แล้วบัดนี้ ยังได้ก็ฝากเบิ่งในเด้อผู้ใหญ่ใจดีก็ได้เนาะ
ไม่ <laughs>
โดย
วันนี้ก็ได้เขา
จับกล้องให้แน่บ่ดาวเอ้ย
กินได้หยังก็ยัง
โดยบ่ไรก็ได้เข้าให้เพิ่น
แม่น
โอ้ยเนาะ
ພໍ່ໃຫຍ່ໃຈດີກໍສົງສານແດ່ເນາະ ສົງສານແມ່ໃຫຍ່ແດ່.
ແມ່ນ.
ຫຍັງກໍບໍ່ມີ ທຸກຍາກ ແຕ່ເງິນຄຳກໍບໍ່ມີ.
ເຮົາຊິເອົາເງິນໄວ້ໃຫ້ເຈົ້າຊື້ຕະຫຼາດນ້ອຍເດີແມ່ໃຫຍ່ 50,000 ເດີ.
<laughs> ໂດຍ ອັນນົບອັນນັ້ນແມ່ປ້າ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ໃຫ້ເຈົ້າຮັ່ງເຈົ້າມີເດີ ເຈົ້າຢູ່ດີມີແຮງແຫຼະ.
ສາທຸ ເອົາໄວ້ຊື້ຕະຫຼາດນ້ອຍ ໄວ້ຊື້ແນວກິນເດີ.
ບຸນແຮງກະ ເຈົ້າໄປບຸນແລ້ວເຈົ້າກໍຊື້ກິນ ເຈົ້າຢາກອີ່ຫຍັງກະ
ບໍ່ໄດ້ຊື້ກິນຫັ້ນແຫຼະ ຕະຫຼາດນ້ອຍມາກໍຊື້.
ເຫັນແລ້ວນ້ຳຕາຊິໄຫຼນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລູກຫຼານໄດ້ເງິນ ແຕ່ເຊົ້າກໍຈະກິນ
ໂດຍ
ຊື້ກິນ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງໃດກໍຝາກທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ຝາກພິຈາລະນາເຄສນີ້ນຳແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຖືວ່າໜັກສຸດນະ.
ໜັກສຸດ.
ແມ່ນ ຄອບຄົວນີ້ແຫຼະທີ່ອັນນັ້ນ
ໂດຍ.
ບ້ານນີ້ມີຄອບຄົວດຽວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ລະເພິ່ນກໍມີໄຮ່ມີນາ ເຮັດໄຮ່ເຮັດນາ.
ໂດຍ ມີລົດໄຖມີຫຍັງເນາະ.
ລົດໄຖມີຫຍັງ ມີອຸປະກອນໃນການ
ອັນນີ້ເພິ່ນບໍ່ມີເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົດລາງພາຫະນະຊິເຮັດໄຮ່ເຮັດນາ.
ແມ່ນ ເຮັດ
ນາລາວຢູ່ບ່ອນເຂົາເຈົ້າ
ຢູ່ປ່າພຸ້ນລະ ນາລາວນະ
ນັ້ນແຫຼະ ຢູ່
ບໍ່ໄດ້ຢູ່ບ້ານດອກ.
ເຮົາລະຄິດວ່າອັນດຳຢູ່ແຖວນີ້ໃດ ດຳນານະ. ໂດຍ ໂດຍ.
ຄັນແຖວນີ້ນະ ເບິ່ງວ່າຄັນບໍ່ໄດ້ເປັນເທົ່າໃດພຸ້ນ.
ນາກະນາຊາວຢູ່ໂຄກຢູ່ດົງພຸ້ນ.
ຢູ່ໂຄກພຸ້ນ.
ເອີຍເນາະ.
ໄດ້ເຂົາເຮັດແຖວນີ້ກໍມັນໄດ້ເປັນເທົ່າໃດພຸ້ນ ໄດ້ເປັນຫົວ 60 ສອບ.
ໂດຍ.
ກຸ້ມກິນກັນເຮັດກັນນີ້.
ກວ້າງກໍເຂົາໃຫ້ສະເພາະ
ອັນນັ້ນວ່າໄດ້ສອງຈອບ ໝົດສອງມາກົ້ນດຳເອົາຫັ້ນແລ້ວ.
ເຫັນແລ້ວນ້ຳຕາແທບຊິໄຫຼພີ່ນ້ອງເນາະ.
ນາຂ້າວມານີ້ຂຸດເອົາ.
ຈັ່ງໃດກໍຝາກແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ຝາກເຄສນີ້ນຳແດ່ ທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີໃຈບຸນທັງຫຼາຍເນາະ. ເຂົ້າກິນກະບໍ່ມີວ່າຊັ້ນ ໄດ້ເຂົ້າສອງກະສອບ ເຂົ້າເປືອກສອງກະສອບ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດນາກະໄດ້ ຂຸດເຮັດວ່າຊັ້ນ ຂຸດແລ້ວກະຈັ່ງດຳ ດຳເຂົ້າໃສ່ນະ ບໍ່ມີລົດບໍ່ມີລາງໄຖ. ຖ້າວ່າຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນ ຫຼືວ່າຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທ່ານໃດຢາກຊ່ອຍເພິ່ນເຂົ້າມາພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຕິດຕໍ່ມາທາງເຟສບຸກຂອງພໍ່ນ້ອງມິນນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ຊື່ເຟສພໍ່ນ້ອງມິນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກເບິ່ງຝາກພິຈາລະນາແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ຍ ເຮັດນີ້ກໍໄດ້ ຖືວ່າໜັກໜາສາຫັດຂອງແທ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂຕນີ້ເນາະ. ໂດຍສຳລັບຄລິບນີ້ເອົາໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ສຳບາຍດີ.